สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ เอางานใหม่ชิ้นหนึ่งมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ ชิ้นนี้นะคะเป็นแผ่นเสริมผมบางนะคะ ทอโมโน แล้วก็เป็นแบบดัดลอนค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่างานชิ้นนี้เป็นแบบไหนค่ะ นี่เลยนะคะ งานชิ้นนี้เป็นแบบโมโนนะคะ ผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นงานดัดลอน ลอนนี้ดัดแล้วเป็นแบบนี้คือเราไม่ได้เซตเลยนะลูกค้าลอนเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนได้ หมายถึงว่ามันจะอยู่ตามที่เราเซตนะคะ อันนี้คือเชื้อดัดลอนนะคะ สมมุติถ้าเราสระนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย รุ่นนี้นะคะเป็นงานทอโมโนขนาดกว้างนะคะสิบเซนนะคะ ลึกสิบสามเซนค่ะ ความยาวผมสามสิบห้าเซนนะคะ เดี๋ยวมาลองใส่ดูว่าใส่แล้วจะเป็นยังไงนะคะ กิ๊บมีสี่ตัวแบบนี้ค่ะ อ่ะ อ่า นี่ใส่แล้วเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะแสก แสกเนี่ยก็คือเราผมเราเราทำแสกกลางแล้วก็ติดแบบแสกกลางนะคะ แต่ว่าแสกเนี่ยอยู่ที่เราว่าเราจะใส่แบบไหน เนี่ยถ้าสมมุติว่าเห็นไหม สมมุติว่าเราแบบเอ่อผมเท่ากันกับเราเลยอย่างเงี้ยเราก็จะได้ทรงผมแบบนี้นะคะ นี่ เพิ่มความหนาเพิ่มความมั่นใจนะคะสำหรับสาวผมลอนค่ะ รุ่นนี้นะคะ ชิ้นนี้นะคะ ราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ แอดไลน์เข้ามาเลยนะคะ หรือว่ากำลังดูคลิปอยู่นะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนในไลน์แล้วนะคะ ก็ทักไลน์เข้ามาเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลาทุกคนไปแล้วค่ะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ